กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม CAKE ZaZa TV นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pacific Rim มาต่อจาก part ที่แล้วนะก็คือ part 1นะฮะโอเคตอนนั้นผมเล่นตัวไปผมได้ตัวใหม่มาฮะโอเคดูตัว นี่ตัวพระเอกนะฮะนี่ แล้วก็ผมก็เล่นไปบ้างแล้วล่ะไปอัพมั่ง เนี่ย โอเค ผมจะมา เล่นนะ เนี่ยอลังการงานสร้าง ไอ้ห้ำ ฟันครับ ป้องกันหรือ ฟันครับ โดนหนักนะครับ ฟันครับ ถ้าผมไม่คุยอะไรมากก็ขออภัยด้วยนะฮะ ป้องกันนะครับ นี่ครับฟัน เปิดครับ พลังชาร์จ ฟันฟันฟัน ขึ้นลงซ้ายขวา A B รบ รบ ไม่ได้แดก ฟัน ฟันครับ ใช้พลังชาร์จ ขึ้นลง เอ๋ ตายไปซะไอเบือก ตายครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ โอเค โอเคครับผมจะเร่งให้อีกครั้งหนึ่งนะขอเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวจะ ต้องไปทำอย่างอื่นอีกนะฮะ ไม่เอาขอตัวนี้กัน จอจระเข้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ตุ้ง หมูย่างกระเทียมดอง ฟันครับ ฟันฟัน ฟันครับ ตัวนี้เราเสียเปรียบเพราะเราโดนหางมันด้วยนะฮะมันโดนเท่ากับ2ที่ นะ โดนครับ ฟัน ฟันครับฟันฟันรัวๆฮะ ฟันหนักนะครับ โอ้ย ฟันครับ ฟันรัวๆ พี่จะโหดเกินไปแล้วหนูน้องขอน้องขอ น้องขอน้องขอ น้องขอน้องขอ น้องขอน้องขอน้องขอ น้องขอน้องขอ จึ๊บ ฟัน จึ๊บ ฟันเรื่อยๆครับ ตาย งานแล้วครับ นางโหด นางโฉดนางโฉด3515โอเค สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากผมมาเล่นแค่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ไป ถ้า อยากดูคลิปใหม่ก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ